เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ค่ะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีการทำงานของนายกรัฐมนตรีมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีระบุในหลายโอกาสว่าทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรีและฐานะพ่อต้องการให้คนรุ่นใหม่มีความสุขมีสิทธิเสรีภาพได้เลือกดำรงชีวิตตามที่ต้องการจึงทำให้นายกรัฐมนตรีพึงพอใจและขอบคุณผลการจัดอันดับความสุขประชากรในโลกสำหรับผู้ที่มีอายุไม่เกิน 30 ปีในรายงานความสุขในปี 2567 ประเทศไทยค่ะได้รับการจัดให้อยู่ใน 50 อันดับแรกของการจัดอันดับประเภทผู้ที่มีอายุไม่เกิน 30 ปีและไทยเป็น1ใน 2 ประเทศหรือเขตเศรษฐกิจจาก 143 ที่ได้รับการจัดอันดับใน 50 อันดับแรกค่ะนายชัยกล่าวค่ะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้เปิดเผยผลการจัดอันดับรายงานความสุขโลกปี 2567 ที่ได้จัดทำโดยหน่วยงาน UN ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและบริษัทแกลอัพที่อ้างอิงจากผลสำรวจแกลอัพเวิลด์โพลในช่วงระหว่างปี 2564 ถึง 2566 ผ่านปัจจัยที่ผู้เชี่ยวชาญนำมาวิเคราะห์ความสุข 6 ประการได้แก่ข้อมูล GDP ต่อหัวการสนับสนุนทางสังคมอายุคาดการเฉลี่ยของคนในช่วงที่มีสุขภาพดีเสรีภาพในการเลือกใช้ชีวิตความเอื้ออาทรและการรับรู้การทุจริตค่ะโดยประเทศไทยค่ะได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ 45 ในการจัดอันดับประเภทสำหรับผู้ที่มีอายุไม่เกิน 30 ปีซึ่งนิตยสาร Travel Plus Leisure Asia ได้กล่าวถึงการจัดอันดับนี้ว่าไต้หวันและประเทศไทยทำสำเร็จในการครองตำแหน่ง1ใน 50 อันดับโดยระบุว่าไต้หวันอยู่ในอันดับที่ 25 ถือเป็นเขตเศรษฐกิจที่มีความสุขที่สุดในเอเชียสำหรับเยาวชนโดยได้ระบุถึงผู้คนท้องถิ่นที่เป็นมิตรและชุมชน LGBTQIA+ ที่เฟื่องฟูส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 45 เป็นประเทศในเอเชียที่มีความสุขที่สุดเป็นอันดับ 2 เนื่องจากประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมากที่สุดโดยนโยบายวีซ่าฟรีไม่ต้องขอวีซ่าและโปรแกรมวีซ่าที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนหนุ่มสาวให้เข้ามาสัมผัสกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทยที่มีเสน่ห์ค่ะนายกรัฐมนตรีคำนึงถึงความต้องการและวิถีชีวิตของเยาวชนคนรุ่นใหม่เสมอด้วยความคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการกำหนดนโยบายที่เหมาะสมกับยุคสมัยกำหนดรูปแบบการดำรงชีวิตที่เยาวชนต้องการโดยนอกจากข่าวดีของไทยเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2567 ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านวุฒิสภาซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนและที่ 3 ในเอเชียที่สามารถแต่งงานภายใต้ความหลากหลายได้เห็นได้ว่าประเทศไทยยังกำหนดนโยบายที่สัมพันธ์กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างรอบด้านจึงทำให้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าผลจากการจัดอันดับในครั้งนี้ถือเป็นการเน้นย้ำความสำเร็จของการดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่เหมาะสมกระแสความต้องการของโลกอนาคตนายชัยกล่าวค่ะ